สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Facebook นะคะ Socialcam แล้วก็สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยนะคะวันนี้กลับมาพบกับรายการว้าวว้าวว้าวกับเขากล้องว้าวว้าวว้าวนะคะเขากล้องก็วันนี้นะคะโลก 18 บวกโลกสวยไม่เหมาะเชิญนะคะเขากล้องก็ มี สำหรับมีวิธีการสำหรับการ diet นะคะมาฝากเพื่อนๆทุกๆคนเลย3วันเขากล้องเราได้ละ2กิโลนะคะ2กิโลกับ3กิโลเลยนะคะ3วันนะเท่ากับวันละกิโลแต่1ใน3วันนี้ก็ข้าวมีผลิตภัณฑ์เสริมด้วยนะคะแล้วก็ คือข้าวไม่ได้ค่อยงดกินอะไรนะมากมายนะคะเขาก็กินตลอดนั่นแหละกินเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่างดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะข้าวมันจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าข้าวทำอะไรบ้าง ก็คอนเซ็ปต์ของข้าวจะมีอยู่3 no นะคะ no อะไรบ้าง1เลย no จุกจิก2เลย no นอนดึก3เลยคือ no ของมันนะคะ no จุกจิกคืออะไร1เลย no จุกจิกคืออะไร1จากการที่เราเนี่ยคนอ้วนเนี่ยจะชอบกินจุกจิกใช่ไหมคะการที่เรากินจุกจิกเนี่ยมันก็สามารถที่ทำแบบว่าทำให้แบบคือแบบกินตลอดเวลาจุกจิกคำว่าจุกจิกคือกินตลอดเวลาใช่ไหมการที่เรากินนู่นกินนี่กินนั่นแบบตลอดเวลาไม่หยุดปากจนกว่าเราจะหลับอย่างเงี้ยอย่างข้าวเขากินยันตี 4นะแล้วค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็กินจุกจิกจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ยมันทำให้ไขมันเราอ่ะอุดตันแล้วก็ลำไส้หรือว่าทางร่างทางฟัน ทางลำไส้ทางระบบขับถ่ายเนี่ยมันทำงานไม่ทันนะคะว่าพอเรากินตลอดเวลามันก็จะแบบว่าขับถ่ายแล้วก็บดย่อยอาหารไม่ทัน และข้าขอวงเล็บไปแนะนำนิดนึงคะเวลาเรากินข้าวกินอาหารเนี้ยอยากให้เพื่อนๆนะคะเคี้ยวให้ละเอียด การที่เราเคี้ยวให้ละเอียดเนี่ย ก็เท่ากับลำไส้เนี่ยเราทำงานเบาลงทำงานน้อยลงถ้าเกิดแบบว่าเคี้ยว1 2 3ปุ๊บกลืน1 2 3ปุ๊บกลืนอีดอกใครจะทำงานทันถูกไหมลำไส้เราทำงานไม่ทันถูกปะแล้วเคี้ยวอาหารให้ เขาเรียกว่าอะไรให้ละเอียดที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะอันนี้คือปัจจัยหลักไอ้ปัจจัยรองลงมานะคะ <coughs> คือการที่เราเคี้ยวอาหารให้ เยอะๆเยอะๆหลายๆนาทีนิดนึงให้ข้าวมันละเอียดที่สุดนะคะแล้วลำไส้เราก็จะแบบว่า คือไม่ต้องไปบดย่อยอาหารอะไรมากก็คือถ่ายลงไปได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดูดซึมอาหารได้ดีไม่อุดตันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโนจุกจิกก็ห้ามกินนู่นห้ามกินนี่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ข้าวก็ลดลงมาให้เป็นกินเป็นเวลาคือเช้ากลางวันเย็นส่วนมื้อเย็นข้าวขอแนะนำนะคะมื้อเช้าเนี่ยข้าวไม่แนะนำอะไรมากก็คือกินน้ำผลไม้ขอให้เป็น3มื้อเนี้ยขอให้มีน้ำผลไม้ตามเช่นน้ำส้มนะคะในของน้ำส้มเนี่ยนะจะมีกรดนะคะกรดที่ชื่อว่าอะไรไม่รู้สักอย่างนึงเนี่ยข้าวก็ไม่รู้มากมายนะแต่เป็นการช่วยลดความอยากอาหารเพราะหนึ่งน้ำส้มมันมีความเปรี้ยวใช่ไหมเปรี้ยวอมหวานเงี้ยมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยอยากจะรับประทานอะไรมากมายนะคะก็ มันจะลดความอยากอะเรากินน้ำส้มเนี่ย3มื้อเนี่ยและน้ำส้มมีกากใยอาหารเท่ากับผักใบเขียวนะคะแล้วก็สำหรับคนที่อยู่ตอนกลางคืนแบบหยุดกินไม่ได้จริงๆแบบมันไม่ไหวแล้วจริงๆบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะซื้อฝรั่งไว้เลยข้าจะบอกว่าฝรั่งเนี่ยถ้าเกิดเราแบ่งตัดเม็ดออกไปง่ายๆตัดเม็ดออกไปเนี่ยเคี้ยวให้ละเอียดนะคะตอนกลางคืนเนี่ยเคี้ยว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 แล้วก็กลืนลงไปเนี่ยหนึ่งเลยฝรั่งเนี่ยมีวิตามินนะคะวิตามินที่แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระเหมือนส้มส้มก็มีสารต้านอนุมูลอิสระมั้งใช่ปะไม่ใช่ องุ่นเซียองุ่นมีสารต้านอนุมูลอิสระแต่ฝรั่งก็มีเหมือนกันมีสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ ฝรั่งก็จะมีวิตามินเยอะมากๆทำให้ผิวพรรณสวยเหมือนส้มแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ฝรั่งดีก็คือการอยู่ตัวการอิ่มท้องแล้วก็ คือมันมีสารใยอาหารนะคะเท่ากับ ไอ้นี่เลย เท่ากับผักใบเขียวเหมือนกันทำให้เราระบบขับถ่ายเราเดินดีนะคะ อ่ะ และมื้อเย็นนะคะอย่างที่เขาบอก3มื้อเขาขอให้มีน้ำผลไม้ตามทุกอย่างเลยทางที่ดีขอให้เป็นน้ำส้มคั้นเองเพราะว่าหนึ่งเลยก็ทำให้ระบบขับถ่ายง่ายนะคะแล้วก็มื้อตอนเย็นขอแนะนำเลยว่าให้กินเป็นพวกนึ่งย่างเผาปิ้งนะคะห้ามโนทอดเด็ดขาดห้ามใช้น้ำมันเด็ดขาดอยากหรือว่าใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะเท่าที่จะทำได้เนาะนั่นก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็งดแป้งงดคาร์โบไฮเดรตที่สุดดีที่สุดเลยหรือว่ากินให้น้อยที่สุดสมมุติว่าปกติเรากินเท่ากะละมังนึงก็เหลือจานนึงหรือว่ากินปกติเรากินจานนึงก็เหลือครึ่งจานหรือไม่ปกติเรากินครึ่งจานก็แบ่งเป็นเศษ1/4ของจานอะไรอย่างเงี้ยโอเคอย่างนั้นโอเคอยู่ก็แบบค่อยๆลดค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ใช่แบบว่าพอตั้งใจจะลดอาหารปุ๊บเหมือนแต่ก่อนเขาเป็นอย่างเงี้ยเขาแบบตั้งใจลดอาหารปุ๊บวันหนึ่งข้าวลดเลยแบบว่าไม่กินข้าวเลยอะไรเงี้ยมันไม่เป็นไปไม่ได้เราต้องทำให้ลำไส้ของเราเคยชินกับการกินอาหารสมมุติว่าเศษ1/4ของจานก็กินสัก5วันก่อนเอาเศษ1/4ของจานสัก5วันลำไส้เราก็จะแบบว่าเริ่มปรับสภาพได้ว่ากูอิ่มแค่นี้นะกูควรอิ่มแค่นี้นะวันต่อมาก็จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆถ้าเราอยากมากๆขอให้เรากิน น้ำผลไม้หรือไม่ก็เป็นนมนะคะนมขอเป็นนมพาสเจอร์ไรซ์ถ้าเกิดอยากกินเป็นนมจืดแต่ถ้าเกิดนมอยากกินเป็นนมเปรี้ยวก็กินได้ค่ะมันจะมีสาร ขอให้กินเป็นแอคทีเวียนะคะเพราะว่าหนึ่งเลยช่วยกับระบบขับถ่ายแน่นอนอันนี้เรื่องอย่างนี้อยู่แล้วแล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีจุลินทรีย์ที่ยังไม่ตายนะคะสามารถลงไปทำอะไรอย่างเงี้ยต้องไปศึกษาดูในแนวในเน็ตเพราะนี่มันจะ6นาทีแล้วจะ5นาทีแล้วนะก็เขาจะบอกว่า no ที่2เลยเนาะ no นอนดึก no นอนดึกคืออะไรเรากินแล้วใช่ไหมเรานอนดึกอย่างเงี้ยการที่เรานอนดึกเนี่ยร่างกายเราจะพักผ่อนไม่เพียงพอคนเราอย่างน้อยนะคะควรนอนวันละ8ถึง8ประมาณ8ชั่วโมงนะคะ8ถึง12ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับไม่รู้ไม่แน่นอนนะคะให้ข้อมูลผิดไปก็ขอโทษด้วยนะคะก็นอนควรนอนประมาณ8ถึง9ชั่วโมงหรือ9ถึง12ชั่วโมงประมาณนี้นะ ก็ <coughs> นอนดึกเพราะว่าเรานอนดึกร่างกายเราจะพักผ่อนไม่เพียงพอหนึ่งเลยคือลำไส้เราก็จะทำงานไม่เพียงพอระหว่างเราหลับเนี่ยระบบต่างๆในร่างกายจะได้ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยนะคะโนที่3โนอะไรโนของมันถูกไหมการที่เรากินมันหมูมันอะไรที่มันมันต่างๆเนี่ยมันเข้าไปสะสมคนอ้วนเนี่ยในลำไส้เนี่ยจะมีไขมันเกาะอยู่เต็มลำไส้เลยนะคะถ้าเราไม่ดีท็อกท้องวิธีดีท็อกท้องคืออะไร นมสด มะนาวน้ำผึ้ง อึบเดียว ขี้เลยค่ะสุดยอด หรือใครมีน้ำดีท็อกก็โอเคว่ากันไป แต่โนของมัน การที่เรากินไขมันเนี่ยมันจะไปสะสมและอุดตันตามเส้นเลือดด้วยถ้าเกิดเรากินกันไปมากๆเนี่ยนะก็จะแขนใหญ่ขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะจะลดยากนิดนึงเนาะแต่ว่าข้าอยากจะบอกว่าหนึ่งเลยการที่เรากินเนี่ย ข้าวอันนี้คือ3 no จบแล้วนะข้าวก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าการลดความอ้วนเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรเลยไม่ได้อยู่กับอะไรเลยมันอยู่ที่ใจเราค่ะและอยู่ที่ปากถ้าเรางดปากงดใจงดตาเราได้งดตาคืออะไรอย่ามองสิ่งที่เราอยากกินแต่ถ้าเกิดเราลองสะกดจิตตัวเองค่ะมองสิ่งที่เราอยากกินปุ๊บคิดว่ามันเป็นขี้คิดว่ามันเป็นงูคิดว่ามันเป็นอะไรที่เราเกลียดเนี่ยมันก็จะแบบบอกมองทุกวันมองทุกวันคิดทุกวันคิดทุกวันมันจะเป็นความเคยชินค่ะว่าเฮ้ยเหี้ยนั่นมันขี้นี่หว่าไม่กินไม่กินไม่กินอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะเป็นการกดจิตตัวเองด้วยแล้วก็การที่เราจะงดปากคืองดปากที่เราจะกิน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 ไปงุมงับงุมงับงุมงับตลอดเวลาก็งดนะคะงดใจคืออะไรใจก็คือการหักห้ามใจตัวเองว่าไม่ให้ของกินของพวกนั้นนะคะแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยมันง่ายนะคะมันอยู่ที่ตัวเราทำมนุษย์เราเนี่ยทำได้อยู่แล้วแน่นอนค่ะอย่างกับตัวข้าวนะคะข้าวก็ทำมา อาทิตย์นึงแล้ว พยายามลดไปเรื่อยๆถ้าเกิดช่วงแรกๆยังลดไม่ได้ก็กินไปก่อนกินตามปกติพอช่วงหลังๆก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรผ่อนหนักเป็นเบาอ่ะเข้าใจปะคือปกติเรากินมากขนาดนี้เราลองลดมาเรื่อยๆซีสั่งอย่างเรากินจานนึงก็อ่ะครึ่งจานก่อนครึ่งจานสัก3วันต่อมาก็อ่ะเศษ1/4ของจานสักอีก3วันแล้วก็แบ่งไปเรื่อยๆเนอะจนกว่ามันจะท้องมันจะอยู่ตัวแต่ถ้าเกิดไม่อยู่ตัวขอแนะนำให้เป็นผลไม้นะคะกินให้อยู่ตัวเลยกินไปเท่าไหร่มันก็ไม่อ้วนหรอกผลไม้อ่ะกินไปเรื่อยๆแล้วก็ขอเน้นนะคะวันหนึ่งขอให้ทุกคนออกกำลังกายวันละครึ่งชั่วโมงตีแบดหรือว่าเนี้ยอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะขยับแขนน่ะลดพุงลดโรคนะคะยังไงก็ข้าวอยากจะให้ทุกคนนะคะหันมาลดความอ้วนกันดีกว่าเนอะข้าวเองก็พยายามลดอยู่การที่เราอ้วนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ดีนะการที่เราอ้วนไม่ใช่แปลว่าเราสวยไม่ได้แต่การที่เราอ้วนเนี่ย การที่เราอ้วนก็คือทำให้รู้สึกว่า ตัวเองเนี่ย มันมีโรคนะคะยิ่งคนอ้วนเนี่ยจะภูมิคุ้มกันน้อยมากคนอ้วนเนี่ยจะหายใจไม่ค่อยทันส่วนใหญ่คนอ้วนจะตายเพราะอะไรหนึ่งเลยเวลาเราหลับเนี่ยไขมันจะไปทับช่วงเวลาเราหายใจออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะข้าก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาลดความอ้วนกันไม่ต้องลดมากก็ได้ลดไม่ต้องคิดว่าลดเพื่อสวยไม่ต้องคิดว่าลดเพื่ออะไรทั้งสิ้นคิดว่าลดเพื่อสุขภาพของตัวเองนะคะการที่เรามีสุขภาพดีนะคะเป็นลาภอันประเสริฐไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนั่นเองนะคะอย่างนี้ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้นะคะสำหรับคนที่อยากไดเอทก็ฟังแล้วก็ถ้าเกิดฟังให้ข้อมูลข้าขอให้ข้อมูลไม่พอต้องขอกราบประทานโทษแล้วก็ลองไปหาใน Google ดูนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้ววันนี้ก็อาจจะมึนๆอธิบายอะไรไม่ทันก็ต้องขอกราบประทานโทษไปตรงนี้ด้วยนะคะยังไงก็สำหรับวันนี้ก็รายการวาววก็จบการรายงานแต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ